ทันทีที่เขาเอาหนอนสีฟ้าหน้าตาประหลาดไปวางไว้บนหน้าผากของเธอไข้ที่เธอเป็นมานานถึง แปด ชั่วโมงก็หายเป็นปลิดทิ้ง มารู้ทีหลังว่าเจ้าหนอนประหลาดตัวนี้ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตบนโลก โดยธรรมชาติแล้วมันกินความร้อนเป็นอาหาร ในตอนนั้นเอง สุนัขของบ้านก็เห็นเหตุการณ์เข้า และเกิดความอยากรู้อยากเห็นขึ้นมา มันรีบวิ่งเข้าไปเลียเจ้าหนอนตัวนั้นโดยไม่ลังเล แต่พฤติกรรมน่ารำคาญของมันก็ทำให้เจ้าหนอนเริ่มโมโห วินาทีต่อมามันก็พุ่งตรงเข้าไปในท้องของเจ้าสุนัขทันที เจ้าสุนัขตกใจสุดขีด มันวิ่งเซไปมากลับบ้านด้วยความช็อก เมื่อหญิงสาวเห็นมันกลับมา เธอก็กอดมันแน่น และโน้มตัวลงไปจะจูบ แต่เธอไม่รู้เลยว่าหนอนที่อยู่ในตัวมันกำลังเตรียมที่จะจู่โจม และในจังหวะที่เจ้าหนอนกำลังจะกระโจนไปหาหญิงสาวแฟนหนุ่มของเธอก็ดันเกิดหึงเจ้าสุนัขขึ้นมา เขาเลยดึงมันออกไปซะก่อน เมื่อไม่มีทางเลือกอื่น เจ้าสุนัขเลยต้องออกไปตามหาเป้าหมายใหม่ และตอนนั้นเองที่มันไปเจอคุณตาขี้หงุดหงิดข้างบ้านกำลังนั่งอยู่พร้อมกับสูบบุหรี่เหมือนเช่นเคย เจ้าสุนัขดีใจรีบวิ่งเข้าไปหา แต่ชายชราคนนั้นเกลียดสุนัขเข้าไส้เขาด่ามันพยายามจะไล่มันไป แถมยังพ่นควันใส่หน้ามัน แล้วหัวเราะกับตัวเองอย่างสะใจ โดยไม่รู้เลยว่าฝันร้ายกำลังจะมาเยือนในอีกไม่ช้า